สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal เล่าเกมกัน Nextom คลิปนี้ จะมาพูดถึงอีกหนึ่งระบบครับ ที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นและผู้เล่นด้วยกัน นั่นก็คือระบบ Arena ไปดูกันเลยครับ โดยในวันนี้ครับ ผมจะมาเล่าถึงระบบ Arena แค่ สอง ระบบเท่านั้น นั่นก็คือระบบ Arena ทั่วไปและก็ Arena ดวงดาว โดยผมจะขอเริ่มจากระบบ Arena ทั่วไปก่อนครับ ระบบ Arena ทั่วไปจะเป็นระบบที่ให้เราคัดเลือกทีมที่ดีที่สุดของเราหนึ่งทีมเข้าร่วมต่อสู้เก็บคะแนนกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน โดยระบบ Arena ทั่วไปจะมีฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลคือ เจ็ด วันครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์เพิ่มแม้แต่ละเซิร์ฟเวอร์เริ่ม เริ่มหรือจบไม่เท่ากัน เพื่อนๆต้องไปดูกันเองว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเริ่มวันไหนและจบที่วันไหน โดยระบบการเก็บคะแนนครับ จะระบบที่หากเราสู้กับผู้เล่นที่มีอันดับใกล้เคียงกัน เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นครับ หรือมากกว่าเราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้น ส่วนหากเราสู้กับผู้เล่นที่มีอันดับห่างจากเรามากๆครับ หรือต่ำจากเราลงไปมากๆเนี่ย เราจะได้คะแนนน้อยลงหรืออาจจะไม่ได้คะแนนเลย โดยตัวเกมครับจะมีการจำกัดเพดานของคะแนนไว้อยู่ครับ เช่นถ้าหากเราถึงเพดานของคะแนนแล้วเนี่ย ต่อให้เราสู้ชนะ แม้แต่ผู้เล่นที่ติดกับเรานะครับ อันดับติดกับเรา เราก็จะไม่สามารถได้คะแนนมากขึ้นได้ครับ เหมือนอย่างผมในตอนนี้ครับ ไม่ได้ขิงนะครับ ข่าตะไคร้ล้วนๆ ในเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ย ผมอยู่ในอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ต่อให้ผมสู้ชนะอันดับสองหรืออันดับสามติดกันเนี่ย ผมก็จะไม่สามารถได้รับคะแนนมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะคะแนนของผมณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า คะแนนครับ ซึ่งตัวเกมน่าจะจำกัดคะแนนไว้แค่นี้ครับ เพื่อให้ผู้เล่นอันดับต่ำลงไปครับ หรือผู้เล่นใหม่สามารถทำคะแนนไล่กับผมมาได้นะครับ เพราะว่าหากว่าผมเนี่ยยังเก็บคะแนนได้เรื่อยๆ โอกาสที่คนที่เล่นทีหลัง หรือตัวที่พัฒนาตัวละครมาทีหลังจะไล่ทันผมก็จะยากตามไปด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีครับ ช่วยให้ผู้เล่นใหม่สามารถทันผู้เล่นเก่าได้ครับ คราวนี้เราเห็นถึงระบบครับของตัว Arena ทั่วไปแล้วครับ ไปดูเรื่องของรางวัลกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่รางวัลที่เราจะได้ในแต่ละวันครับ หากเราสู้จำนวน Arena ครบจำนวนครั้งที่เขากำหนดครับ ดูที่เพชรข้างล่างนี่ครับ เนี่ยสู้หนึ่งครั้งเนี่ยก็ได้ ยี่สิบ เพชร และสู้สามครั้งได้ สามสิบ เพชร และสู้ห้าครั้งเนี่ยได้ หนึ่งร้อย เพชรเลยทีเดียว อันนี้คือรางวัลแรกครับที่เราจะได้ ต่อไปครับไปดูอีกหนึ่งรางวัลครับ ส่วนรางวัลตรงนี้ครับจะแบ่งออกเป็นสองข้อใหญ่ด้วยกันนั่นคือรางวัลคะแนนสะสมครับตรงนี้ หากเราทำคะแนนถึงจุดที่เขากำหนดครับ เราจะสามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้ครับ แต่รับได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ส่วนต่อไปครับจะเป็นรางวัลอันดับครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันครับ จะมีรางวัลประจำวัน และรางวัลประจำฤดูกาล รางวัลประจำวันครับ ในแต่ละวันครับ เราอยู่ในตำแหน่งไหนครับ เราก็จะมารับรางวัลของตำแหน่งนั้นครับ ส่วนรางวัลประจำฤดูกาลครับ ในวันสุดท้ายที่ฤดูกาลนั้นจบครับ เราอยู่ตำแหน่งไหนเราก็จะได้รับรางวัลของประจำฤดูกาลของตำแหน่งนั้นครับ อันนี้คือระบบอารีนาทั่วไปครับ เราไปต่อกันที่ระบบอารีนาดวงดาว ตัวระบบของอารีนาดวงดาวเนี่ยจะต่างกับอารีนาทั่วไปตรงที่ครับ เขาจะให้เราเนี่ยจัดสามทีมที่ดีที่สุดของเราอ่ะเข้ามาต่อสู้กับผู้เล่นอื่น โดยชนะกันเนี่ยสองในสามเนี่ยถือว่าชนะครับ โดยคราวนี้ครับจะไม่ใช่แค่ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันแล้ว จะมีโอกาสเจอกับผู้เล่นต่างเซิร์ฟเวอร์กันด้วยครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าเขานับจำนวนเนี่ยคือก่อนเราก่อนเซิร์ฟเวอร์ก่อนเรากี่เซิร์ฟเวอร์หรือหลังเราไปแล้วกี่เซิร์ฟเวอร์แล้วเอามารวมกันนี่ผมไม่รู้จริงๆครับ แต่เราจะมีโอกาสเจอผู้เล่นอื่นครับที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้ โดยระบบการเล่นครับจะไม่ใช่ระบบเก็บคะแนนเหมือนอย่างอารีนาทั่วไปแล้ว แต่จะเป็นการแทนที่กันครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ หากผมอยู่ในอันดับที่สิบเนี่ยแล้วผมไปสู้ชนะอันดับที่ห้านะครับ ตัวผมเองก็จะไปแทนที่ในอันดับที่ห้า ส่วนผู้เล่นที่เคยอยู่อันดับที่ห้าเนี่ยก็จะร่วงไปแทนผมในอันดับที่สิบนั่นเอง เช่นเดียวกันครับ หากเราอยู่อันดับไหนครับ และมีผู้เล่นอื่นครับ มาเอาชนะเราครับ เราก็จะร่วงไปแทนเขานะนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการแทนที่กันครับ และตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ในแต่ละชั่วโมงครับ จะส่งผลกับเหรียญดวงดาวครับ ดูตรงข้างล่างตรงตำแหน่งผมนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะบอกว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะได้รับเหรียญดวงดาวกี่เหรียญครับ อย่างณปัจจุบันเนี่ยผมได้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญต่อชั่วโมง คราวนี้ครับตัวเหรียญเนี่ยครับจะสะสมในกระเป๋าเหลืองที่อยู่ข้างล่างที่บอกจำนวนเหรียญครับ โดยกระเป๋าเหลืองเนี่ยสามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น เหรียญครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากเข้ามาครับไม่ต้องรอเวลาหมดวันครับ สามารถกดรับได้ทันทีครับที่กระเป๋าสีเหลืองนะครับ ไม่ต้องรอให้หมดวันสามารถมารับได้เรื่อยๆ อันนี้คือตำแหน่งที่จะส่งผลต่อเหรียญดวงดาวครับ ส่วนเหรียญดวงดาวเนี่ยเราเราเอาไปทำอะไรครับ เราจะเอาไปซื้อของในร้านค้าดวงดาวครับ ของในร้านค้านี้ครับก็มีทั้งตัวละครครับ แล้วก็ตั๋วทอง ตั๋วเหลือง แล้วก็ตัวละครระดับ เอส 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 หนึ่งตัวครับ นั่นคือ แรส ครับ ที่ผมก็จะมาซื้อส่วนใหญ่ก็จะซื้อสามชิ้นนะครับ คือ แรส ครับ ตั๋วทองและตั๋วเหลืองนะครับ ปัจจุบันก็จะซื้อแค่นี้ครับ ส่วนรางวัลอันดับครับอ๋อลืมบอกไปครับว่าตัวของอารีนาดวงดาวครับ ก็จะเหมือนกับอารีนาทั่วไปตรงที่ว่ามันเป็นฤดูกาลด้วยนะครับ ก็จะมีเจ็ดวันหนึ่งฤดูกาล เพราะฉะนั้นครับ ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูเองว่าในในอาอารีนาที่เราอยู่เนี่ย เขาเริ่มที่วันไหนและจบที่วันไหนครับ ส่วนในจบวันสุดท้ายเนี่ยจะมีผลครับ ต่อรางวัลอันดับครับ โดยที่เขาจะให้รางวัลในวันสุดท้ายเนี่ยก็คือหากเราอยู่ในอันดับ หนึ่งถึงห้าสิบ เราจะได้รับรางวัลเดียวกันหมดนะครับ ไม่จำเป็นที่เพื่อนจะต้อง ดิ้นรนไปอันดับ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สามถึงจะได้รางวัลดีกว่านะครับ แต่เขาให้รางวัลเป็นช่วงครับ ก็คือ หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ยได้เหมือนกันหมดครับ แล้วก็ถัดลดหลั่นลงมาเรื่อยๆครับ ตามอันดับที่เราอยู่ครับ ซึ่งอันดับตัวนี้เขาจะนับคือวันสุดท้ายของฤดูกาลเราอยู่ในอันดับไหน เราจะได้ของอันเนี้ยตามอันดับของวันสุดท้ายของฤดูกาลนั้นๆครับ และนี่ครับก็คือทั้งสองระบบครับ Arena ครับ ไม่ว่าจะเป็น Arena ทั่วไปหรือ Arena ดวงดาวครับ เป็น Arena พื้นฐานทุกต้นๆครับที่เพื่อนๆจะได้เข้าร่วมประลองกันนั่นเอง เล่าเกมกันในคอมคลิปนี้ครับ ก็หวังว่าครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ หากเพื่อนคนไหนเข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนครับ มีคำติชมอะไรครับ หรือแนะนำอะไรครับ หรือว่าคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันไว้ได้ครับ ใต้คลิปนี้ครับ เล่าเกมกับนิคอมคลิปนี้ครับ เล่าระบบ Arena ครับ ทั่วไปแล้วก็ Arena ดวงดาวเนี่ย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ส่วนระบบ Arena อื่นครับ หากมันเปิดเมื่อไหร่ครับ ผมจะค่อยๆทยอยทำครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ในครั้งต่อไปแล้วกันครับ เล่าเกมกับนิคอมคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ